เฮ้ย อืม <coughs> เฮ้ย เหมือนได้ข่าวว่า PUBG Mobile มันอัปเดตอะไรแล้วหรอไม่แน่ใจว่ะ ไปดูใน Play Store หน่อยแล้วกันนะ โอ้ โฆษณาเลยทีเดียว ไหนดูอัปเดต ไหนใช้กี่จิกวะ ช่างแม่งอัปเดตเลยละกัน8% 19 100ดิ เฮ้ย อย่ามาหยุดแค่ 92% ดิ ก็100แล้วอ่ะ ไม่เห็นเลขร้อยเลยสักตัว กำลังติดตั้งใจเลย โอ้ โหดกัน ติดตั้งแล้วมันมีอะไรเราก็ต้องกดเข้าไปที่ ตัวนี้สินะ <coughs> YouTube เงี้ยว โอ๊ยก้อนนี้อะไรเนี่ย
Yeah, boy.
เนี่ยพระเอก
Hey, that's pretty good.
ตัวเร็วแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปจับเดี๋ยวมันเป็นเบนเทนอ่ะ
ได้เวลาฮีโร่
เหมือนเบนเทนเลย นั่นเบนเทนจริงด้วยเฮ้ยเป็นอะไรมันเป็นเอเลี่ยนอะ มันคือพลังอะไรกันนี่ ไหนมารู้มีอะไรใหม่นี่ gameplay แห่งพลังรูน gameplay รูปแบบใหม่อะไรวะเนี่ยรูน A A วงเล็บนะรูนเพลิงวงล้อแห่งไฟและใช้กระสุนเพลิง รูนอาร์กติกใช้กำแพงน้ำแข็งเพื่อและลดความเร็วของศัตรูลงด้วยกระสุนแช่แข็งรูนแห่งลมเปิดใช้โล่แห่งลม และเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่รวมถึงความเร็วการ reload โอ้ ว้าวเฮ้ยเมโทรบนใหม่ น่าสนใจดี โอเค คลิปสั้นๆนะเป็น เดี๋ยวไปเขาก็ ถ่ายให้คลิปหน้านะ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม กับเกม PUBG Mobile update 1.2.0 เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า See you again.